สำหรับท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ในหัวข้อจัดพลังงานแบบใดให้รักปังในช่วงนี้ เรามาดูไพ่กันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Brown Establish Boundary Tulip Take time for yourself Enjoy relaxation activities that nurture your soul และ Ocean Jasper Settle yourself in ไพ่ทั้ง3ใบเนี่ยออกมาในทิศทางเดียวกันคือต้องการให้ผู้ที่มาเจอคลิปนี้ มีเวลาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง ใช้เวลาสำหรับดูแลจิตใจและร่างกายของตนเอง พลังงานของผู้ที่เจอคลิปนี้ มีพลังงานของฮาร์ทจักราที่ล้นเหลือ มีใจเมตตาทุ่มเทช่วยเหลือผู้อื่น ในบางท่านช่วยจนตัวเองเดือดร้อนก็มี ให้เขาไปเขาก็ไม่เห็นค่า ไพ่ก็เลยแนะนำว่า ควรกำหนดขอบเขตของการช่วยเหลือในด้านต่างๆ ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อน ควรให้ตัวเองก่อนก่อนให้ผู้อื่น และต้องจัดเวลาส่วนตัวสำหรับตัวเองอย่างจริงจัง เพื่อ self-care ตนเอง ชาร์จพลังให้ตัวเอง ในกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายทั้งใจและกาย อาจจะเป็นการท่องเที่ยวสบายๆ หรือพักผ่อนที่บ้าน ทำสปาด้วยตัวเอง นอนเปิดเพลงเบาๆฟังก็ได้ สีที่นำโชคสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือสีชมพู สีน้ำตาล หรือจะเป็นสีน้ำทะเล หรือสีออกเหลืองนวลๆแบบนี้ อาจจะเป็นเสื้อผ้าที่สวมใส่ ต่างหู สีทาเล็บ พวงกุญแจก็ได้ ขอจบข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เพียงแค่นี้ค่ะ